ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม NongNewz กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาสักทีนะครับหลังจากที่ไป หืม รีวงรีวิวไปแอบดงแอบดู ดี เค ปักษานะครับวันนี้นะครับนิวก็ได้มาสัมผัสเองกับตัวนะครับกับเซต Cosmic นะครับผมหรือผสมใหม่ระดับ Mystic นั่นเองนะครับก็ status ตัวนิวก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของที่นิวยืมของคุณแม็กซิมัมมานะครับต้องขอขอบคุณแม็กซิมัมด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับออเป็นอแต่งหมดเลยนะยังเป็นออผสมผสานนะครับเป็นบวกแปดอสิบหก สิบสี่หมดเลยนะยกเว้นแค่มือนะ นี่นะที่ เจ้าแม็กเขาตีไว้นะนี่ก็ยืมแม็กมาขอบคุณแม็กด้วยนะครับ แล้วก็ของแคทก็เป็นของนิวครับประมาณนี้ครับสามหลัง สงกรานต์นะครับอร้อยนะครับว่าที่อร้อยแล้วก็อปกตินะครับเป็น สามส่วนสองปีครับผมผมแบ็กมันนี่ครับแล้วก็เสื้อสองปีนะครับกางเกง <laughs> กางเกงสงกรานต์นะครับไม่มีกางเกงใส่นะ ตัวนิวไม่มีกางเกงใส่นะครับ status ก็ประมาณนี้ครับฮิต สี่พันสี่ร้อย ครับ special สองเอ้ย สี่พันสองร้อย ครับเอ่อ เอช พี สองหมื่น ครับ เอช พี สองหมื่นหกพัน นะโอ้โหเยอะมากเอ่อคิ แปดสิบแปดจุดหก นะครับคิ damage อ่า สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับผมก็เอ่อคือยังไม่ได้ยัดแก้วนะพวกของแคสนิวไม่ได้ยัดกงยัดแก้วนะเพื่อนๆแล้วก็เอ่อตัวนี้ก็แม็กก็ไม่ได้ยัดมานะมียัดแค่นี่บอสิบสี่อันนึง นะครับอืมประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยว นิวจะลองไปลงเกฟโฟให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเอ้ยมัน E เป็นยังไง ตาเออเขาเรียกว่ายังไงนะแตกต่างกับผสมใหม่หรือไม่ยังไงนะอันนี้นิวก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะว่าแต่ก่อนผมเคยเล่นผสมใหม่มาแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า พอตอนที่ดูคนอื่นเขาอะเหมือนมันจะ E เร็วกว่าหรือเปล่าหรือยังไงวะ ผมไม่รู้ว่าคีย์มันจะแตกว้าวเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดแสนเหรอ สองแสนอันนี้คือคีย์ไม่แตกนะ คีย์ไม่แตกอีกแล้ว เฮ้ย คีย์ไม่แตกอ่ะ อ๋อคีย์แตกเจ็ดแสนเลย อู้แรงนะ แต่อันนี้คือนิวนิวไม่ได้คีย์ร้อยนะครับเพื่อนๆถ้าคีย์ร้อยน่าจะ อู้ มันก็แรงพอๆกับตอนที่นิวทำแต่ตอนนั้นนิวเจ็ดแสนห้า แต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าอันนี้คือยังไม่บวกนะ อันนี้คือยังไม่บวกนะแต่ status ของอ่ะพอๆกันกับตอนตอนที่นิวทำผสมใหม่เอ่อที่มันเป็นอร้อยอบ้าป้าอร้อยอร้อยยี่สิบเนี่ยเนี่ยที่คุณ อันนี้เขาขายอยู่เนี่ย อันนี้น่าจะ E เลยนะครับ สูตรเดิมนะเพราะว่ามันถึงอยู่แล้วอันนี้ก็รอ แล้วก็เออ ก็ E ส่วนไป E ส่วนไปเลยครับ E ไปเลยครับ E ไปเลยนะ ไอคือไม่ติดคีย์นะครับเพื่อนๆ E ไปเลยนะคือมันกด E ได้เลยอ่ะคือมันง่ายมากเลยอ่ะเซตนี้ ประมาณนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเลยคือกด E อย่างเดียวเลยอันนี้คือคีย์ไม่ร้อยนะ ผมไปหายืมของใครได้บ้างวะ ไปยืมของใครอ่ะคีย์ไม่ร้อยอ่ะ อืม หรือว่าลองเปลี่ยนฉายาไหม แต่ถ้าเปลี่ยนฉายามันก็ไม่แรงอยู่ดีอ่ะ ก็โดยสรุปก็คือตอนนี้ New E เข้าเกรฟ เข้าบอสเกรฟนะครับเจ็ดแสนเนาะเจ็ดแสนหนึ่ง นะครับก็ค่อนข้างแรงเลยอันนี้รู้สึกว่าจะกด E ได้เลยปะไหนลองกด E เลย อ้าวไม่ได้ละ นึกว่ากดได้เลย แล้วก็ลงดิปุ้งเอ้า แล้วก็ E สวนไปเลยครับ ปิ้ว อ้าว E สวนไปเลยครับ เอ้าไม่โดนเฉย โอ้ มันเป็นเพราะว่านิวเสียชื่อผสมใหม่หมด ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองลงให้ดูอีกสักสองสามรอบครับว่าเป็นยังไง แต่แอบเสียดายอย่างหนึ่งว่ะเพื่อนๆว่า คีมันไม่ร้อยอ่ะ คีมันไม่ร้อยน่าเสียดายมากเลย มา รอบที่สองครับคุณดู เออผมอยากลองเอาตัวเนี้ยไปลง ไปลงอะไรนะ เขาเรียกว่ายังไงนะ โอ้ย ไปลงอาบิดอะ นี่คือคีย์แตกไหมเนี่ย โอ้เกือบตายนะ ไวนะไวนะ ไวนะอันนี้คือไวอยู่นะ จริงๆมันไวได้กว่านี้นะเพื่อนๆมันประมาณสิบ สิบ ยี่สิบวิได้อะในช่วง stage แรก ผมรู้สึกว่าถ้าของประมาณเนี้ย ผมไม่เห็นความแตกต่าง ผมไม่เห็นความแตกต่างว่ามันจะจะแรงขนาดนั้นนะสำหรับการลงเกมนะครับเพื่อนๆในในมุมมองของผมนะที่เคยเล่นผสมผสมใหม่มา อันนี้น่าจะ E ได้เลยนะน่าจะ E ได้สองครั้งเลยมั้ง มันกว้างกว่า อ่ามันกว้างกว่าแต่ความเร็วเท่าเดิม ก็คือเทคนิคเดิมใช้ได้หมด อ่าแล้วนิว ก็คือเทคนิคเทคนิคเดิมที่ที่เคยลงอ่าที่เป็นผสมใหม่อะครับ ยังใช้กับ step เดิมได้ผมว่าความเร็วอะ เท่าเดิมครับเพื่อนๆไม่ไม่ได้เร็วกว่าอันนี้อันนี้ใน จากที่ได้เล่นเล่นเองนะคือไม่มันเท่าเดิมเลยอะ อืม เอ้ยเดี๋ยวผมมีผสมใหม่อยู่เซตหนึ่งเซตที่ผมยืมน้องมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองใช้ผสมใหม่ด้วยเลย ใช้ผสมใหม่แบบซีรีส์เดิมอะ ไหนวะโอ้ยแต่ <laughs> เราใส่หน้าอยู่นี่หว่า <laughs> ไอ้เหี้ยใส่หน้าอยู่เดี๋ยวหาของชิ้นอื่นมาโคนแล้วกัน เราจะได้รู้กันเลยว่ามันมันต่างกันขนาดไหนนะเพื่อนๆแต่แต่ในมุมมองนิวอะ ความเร็วของ E อะ เท่าเดิมนะครับเห็นหลายคนบอกว่าเอ้ยมัน E เร็วกว่านะมัน E เร็วกว่านะนิวอะไรอย่างเงี้ยแต่นิวมองว่ามันมันเท่าเดิมอะ ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยส่วนความแรง ถามว่าแรงกว่าไหมถ้าใน status พอๆกันผมว่ามันแรงกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่า ถ้าเทียบในราคาเนาะเพราะว่าเซตเนี้ย น่าจะอยู่ที่ราคาเดิมๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดเค นะครับ เจ็ดถึง แปดเค เนาะณณณวันนี้นะณวันนี้นะสองสัปดาห์แล้วที่น้องออกมาเอ้ยสัปดาห์แรก หนึ่งสัปดาห์ไหมวะเออหนึ่งหนึ่งสัปดาห์แล้วที่น้องออกมานะครับ ก็ประมาณ แปดเค เนาะ ก็ ดิวมองว่าถ้า แปดเค อะไปลองหาผสมใหม่อร้อยแล้วก็ไปหาทำแคสอบ้าบ้า มันมันโอเคกว่าเว้ยมัน work กว่าในในมุมมองผมนะอ่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่าเดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันต่างกันจริงไหม เดี๋ยวหาว่าผมโม้อีก อันนี้คือเป็นผสมใหม่แบบบวกเจ็ดนะครับ ก็มันก็ไม่ไม่ไม่นิวคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับในมุมมองเลยนะเดี๋ยวนิวทำให้เล่นให้เพื่อนๆดูเลย นี่เป็นบวกเจ็ดนะ บวกเจ็ดอปกตินะครับนี่ status ประมาณนี้ครับ ก็คีย์ไม่ร้อยเหมือนกันเนาะ คีย์ไม่ร้อยเหมือนกันนะครับ นี่มาไปดูเลย วันนิวเพิ่งขายเซตอะไรไปคีมันก็เลยไม่ลอยนะครับเพื่อนๆนี่นี่เลือกที่จะลงดีนะแล้วนี่ก็ E ไป สี่แสนสาม ถามว่าต่างกันเยอะไหมมันก็ต่างกันเยอะแหละ แต่ว่าถ้าเทียบเทียบกับ เขาเรียกว่ายังไงนะเทียบกับค่าเงินที่เราเสียไปอ่ะเพื่อนๆ ผมว่าเราเราเอาเงินไปเติมแคปเติมอะไรให้มันแรงกว่านี้ได้อ่ะ นี่ ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นจูโดก็จะเร็วกว่านี้นะอันนี้เปลี่ยนสายมาเป็นซูโม่นะ นี่นะ อีไปเลยนะครับ แล้วก็ E ไปเลย นี่ E E เร็วไปป่ะวะเฮียไม่ได้เล่นนานลืมแล้วอันนี้ก็ E เร็วไป E เร็วไปปะเนี่ย ปั่นสิจ๊ะโอเค โอเค ก็ได้อยู่นะสำหรับคีไม่ร้อยก็โอเคนะ สำหรับผมผมผมว่ามันก็ไม่ไม่เร็วนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ผสมใหม่เนาะความแตกต่างระหว่างผสมใหม่กับ เอ่ออันเดิมกับระดับ Mystic นะ ในมุมมองของของนิวแล้วกันนะครับในความความเห็นส่วนตัวนิวแล้วกันนิวให้ความเห็นว่า ไม่ได้ต่างไม่ไม่ได้แบบ ต่างขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่า ดีกว่าไหมแรงกว่าไหม ใช่ครับถูกต้องดีกว่าแรงกว่าด้วยแต่ว่าถ้าเทียบในความคุ้มค่าหรือราคาค่าเงินที่เราต้องจ่ายณณณตอนนี้นะณวันที่นิวทำคลิปนะครับก็คือราคาน้อง แปดเค นิวมองว่าถ้า แปดเค ไปหาผสมใหม่แล้วก็เอาไปเติมผสมใหม่ อันเก่าแล้วสักอร้อยแล้วก็ไปทำแคสบ้าๆลงเกฟหรือลงดันอื่นอ่ะมันก็มันก็น่าจะดีกว่าไหมอันนี้ในมุมมองนิวนะ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบชอบแบบนั้นมากกว่า ก็ก็ไม่ผิดครับผมมองได้หลายมุมมองเนาะแต่ในมุมมองนิวถ้าสมมติว่างบน้อยก็เล่นเป็นผสมใหม่อันเดิมก็ได้ครับแต่ว่าถ้างบเยอะ อยากทำของแบบบ้าๆเลยเผื่อวันใดวันหนึ่งแบบได้ไปวงไปวอด้วยอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นเป็นเซตผสมใหม่ระดับ Mystic เลยครับเขาเรียกว่าเซตอะไรผมขอเรียกว่า Cosmic แล้วกันเนาะ ก็ลงเป็น Cosmic ไปเลยก็อาจจะราคาแพงไปหน่อยช่วงนี้นะครับถ้าต่ำกว่าสัก ห้าเค เอออาจจะพอแบบจับต้องได้หน่อยตอนเนี้ยผมยังมองว่าราคายังยังคงแรงอยู่นะในในสำหรับสำหรับผมนะยังมองว่าราคาแรงไปอยู่ นะครับแต่ว่าก็วัตถุดิบน้องก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงเลยอะตอนนี้ นะครับ ใส่โชว์สิ มีอะไรมาใส่เนี่ยเอาบอลดึงๆแล้วกัน หูฟังวะเอาหูฟังก็ได้อะ นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของนิวนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย